เห็นมีหมาดำเนาะนี่ไง
มีมีแกหมาดำอ่ะเดี๋ยวเขาเล่นหมาดำเป็นเพื่อน
นี่คือเลือกไปยังเนี่ย
เลือกแล้วเลือกแล้วเลือกแล้ว
เลือกแล้วสิ พี่แล้วคนข้างอีกสองคนก็เลือกหมาฟ้าด้วยกันทั้งคู่
เออ
เห็นแววชัยชนะมาแต่ไกล
ชนะเนี่ยชนะโห
เราต้องทำอะไรอีกปะเนี่ยไม่ต้องรออย่างเดียวใช่ปะ
รอรอรอใช่ค่ะรอเวลาอย่างเดียว
เราต้องใส่อย่างอื่นนอกจาก <laughs> เศษแอปเปิลไหมเนี่ย
<laughs> แค่มีแค่แอปเปิลก็ใส่แค่แอปเปิลไปก่อนละกัน
มี scope ไง
ก็ใส่ได้นะ
ใส่ไปใส่ให้มันรู้สึกมีอะไรบ้างโหแล้วดูทีมนู้นอุ้ยเอาชมพูน่ารักจัง
ไอ้นี่ไงนิมเปียไงนิมเปียไอตัวไอตัวที่สามอ่ะไอตัวที่สามไอตัวที่สี่ทีมเขา
ดูทีมเราแล้ว ทั้งทั้งสามทั้งสี่ค่ะ
อ๋อนิมเปียกับเอฟี่แกไม่เลือกเองแกเลือกแป๊กกี้
เลือกไปก่อนเถอะ
เลือกเลือกไปก่อนเถอะใช่ทำคลิปสอนเล่นแล้วไม่ยากไม่ยากผมก็เดี๋ยวผมค่อยสอนแฟนผมเล่นแบบว่าเอ๊ะค่อยว่ากัน เดี๋ยว รอดนะมั้งรอดแหละ รอดจริง
อันนี้เหมือนเดิมปะเน้นตีปะเน้นตีคนไม่เน้นตี
เน้นตีเน้นตี แม่แกแกทำแกแบบเห็นเห็นคนแล้ววิ่งใส่เลยเอาแค่นี้แหละคิดแค่นี้พอโอเคป่ะ แต่ลิงมาล่างกับเขาดิแกไปว่ามาข้างล่างมาข้างล่างมาข้างล่างมา
อ๋อ
เนี่ยดูดิมันมาแย่งกันแล้วเนี่ย
อ้าว อ๋อก็มันเห็นมันคงเห็นเขาไปข้างบนอ่ะมันคงไม่คิดว่า
ดู ใช่ใช่ เอาแกไปไหนแกไปเลยเขาเดินตาม เขาเดินตาม ดาลิงเอาไอ้ตัวนี้ไหมบอลกลมๆเอาวะ
ไหน
เอาวะเอาวะ
เอาเอา
เอาวะ ต้องช่วยกันนะมันจะระเบิดตัวนะ
เอาสรุปมันตี
นี่ดาลิงเอาท่าไหนดาลิงเอาท่าท่าสีสีม่วงหรือสีแดง
เอาสีแดง
อ่าสีแดงสีแดงมันพุ่งได้สองครั้งดาลิงลองกดดูกดครั้งแรกพุ่งแล้วกดครั้งที่สองจะพุ่งได้อีกครั้งหนึ่งเห็นปะ เออ ดัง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 
ไม่กดดังไงอ่ะ
เออมันจะมีปุ่มดังอยู่อะ ได้ปะได้แล้วเนาะ
ของแกมันเป็นปุ่มดังของเขาของเขามันต้องอ่านเอาว่าปุ่มอะไรกันแน่
อ๋อ ดาลิงดาลิงเอาท่าสีสีเหลืองหรือสีสีม่วง
ไม่รู้อ่ะเลือกซ้ายซ้ายไปแล้วอ่ะ ของแกมันก็น่าจะเป็นล่างๆป่ะ
ท่าอะไรวะอ๋อใช่ใช่เฮ้ยดาลิงถูกต้องแต่เอเดี๋ยวมันมันจะกรีดอ่ะดาลิงเห็นป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสอนเดี๋ยวสอนเดี๋ยวรอกระทืบกระทืบก่อนแป๊บนึง
ไม่ต้อง
ไอ้ปุ่มนี้ทำอะไรได้อ่ะทำอะไรได้
กดไปเถอะอ้วนมีอะไรให้กดกดเอาไป ไปนอก ไม่ถูกเหรอคือเกมมันมีให้กด
ถูกถูก ถูกถูกถูก
เฮ้ยมันซ่ากับเราอย่าไปยอมมัน อย่าไปเลงด้วย Nintendo มันออกแบบมาดีมันเล็งให้เราแล้ว
ดาลิงเก่งมากดาลิงเก่งที่สุด
เฮ้ยเขาจะตายแล้วอ๋อไม่ใช่นั่นเลือดฝ่ายตรงข้ามนี่หว่าเขาต้องดังมาเนี่ย
ดังดิ จริงๆมันผิดหลักการเล่นมากเลยนะแต่ลิงการที่กระทืบเขายันหน้าป้อมเนี่ย
อ้าวเหรอ
นี่มัน ใช่มันผิดมันผิดหลักสุดๆไปเลย
ไม่เห็น ไม่เห็นมีใครห้ามเลย
เออ เนี่ยดาริงแกต้องกด skill โกรธแล้วก็กด skill พุ่งสองครั้งอะไรแกใช้ท่าไม่ตายเลยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันให้ใช้ก็กดไปแหละ
โอเคขอบคุณ
ทำไมอ่ะ ที่มันขึ้นมาให้ใช้
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว ถูกแล้วครับถูกแล้วครับ ดาริงแกแกเลื่อนน้อยแล้วนะถอยก่อนป่ะถอยก่อนได้นะดาริงนะ
เฮ้ยเราก็กลับด้วยวิธีพิเศษดิ
ถอยถอยดีๆถอยดีๆไม่มีพิธีพิเศษดาริง
<laughs> ถ้าเราตายไง
นี่ดาริงเบอร์รี่เบอร์รี่เบอร์รี่เออ ดาริงมีคนดังบ้านเราดาริงมีคนดังบ้านเรา
ไหนอ่ะบ้านเราอยู่ไหนเนี่ย
<laughs> บ้านเราอันนี้บ้านเขา
เฮ้ย
<laughs> ไม่เป็นไรเราอยู่บ้านเขาก็ได้ปลอดภัยเหมือนกัน
เออ แล้วเราตีเขาไปเรื่อยๆเราไม่ชนะเขาก็ชนะมันก็มีแค่นี้เองเราอย่าไปคิดเยอะ
ไม่ไม่แต่เราต้องไปเอาแต้มมาดังเราต้องไปเก็บแต้มข้างทางมาดังไงคะ
ไม่ได้ก็เราตีเขาตายเราก็ได้แต้มป่ะ
ไม่
ไม่ได้เล่นอย่างนี้เหรอ
ไม่แต้มมาได้จะคีปมากกว่าดาลิง
เอาไม่ใช่ว่า เนี่ยก็เราตีเขาตายเราก็ได้แต้มไง
มันก็มีส่วนถูกอยู่แต่มันก็
เออเนี่ยเห็นไหมเขาก็ได้ทั้งสองสกอร์อันนี้ใครเป็นใครมันมาดูไม่เห็นออกเลย
ดาลิงมันดังมัน
ไม่เห็นมันบอกเลยว่า ไม่เห็นมันบอกเลยว่าแบบว่าใครเป็นฝ่ายเราแล้วใครเป็นฝ่ายตรงข้าม
จ๋า มันบอกมันบอกดาลิงไม่ กินดาลิงเห็นชื่อสีอ่าเห็นเห็นชื่อสีเลือดเลือดเลือดสีฟ้าเลือดสีฟ้าคือฝั่งเราค่ะเลือดสีแดงคือฝั่งตรงข้าม
เห็นเห็นเห็น เออ
โอเคปะ
เฮ้ยไอตัวนี้มัน skill ดีนะเนี่ยพอพอฝ่ายนั้นมันน็อกแบบว่ามันโดน มันโดนพุ่งใส่สองทีอ่ะ
ดาลิงดาลิงไปตรงกลางเร็วมานี่มานี่มานี่ดาลิงมานี่ดาลิงมานี่ มาเร็วมาเร็วดาเร็วทางนี้ทางนี้ทางนี้ใช่แล้วนี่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 
เฮ้ยน้องกระเบนเหรอ
ดาลิงเราต้องลาดนะเราต้องลาดให้ได้นะ
เขาเขาจะโดนลัดเราต้องลัด
<laughs> เขาลาละเขาลาละไปดังไปดังกันไปดังกันป่าป่าป่า
ก็คือ
อ๋อมันมี quest ให้ทำด้วยดาลิงดูดิ เดี๋ยวเดี๋ยว โห
อีกสามสิบวิเขามี
มันมีอะไรให้มัน
skill ใหญ่ใช้แม่งแม่งไปเลย
เออใช้ใช้ไปเลยสุดยอดดาลิงเก่งที่สุด
ไม่คิดเยอะ
ดาลิงเห็นด้านซ้ายตรงรูปหัวใจป่ะมันมันมีคำว่า mission ด้วยอ่ะ
เห็นเห็นเห็น
ยัง
ของเขา level max แล้วอ่ะ
เหรอไม่ของเขาเนี่ย quest เขามันบอกว่าให้ตี pokémon อีกฝ่ายยี่สิบห้าครั้งแบบปกติของดาลิงมันคืออะไร
เออ เหมือนกันเหมือนกัน
อ๋อ
มีใครอยู่กันไม่รู้
เทียบเลย
เฮ้ยมันขาดอีกครั้งเดียวเองอ่ะ เฮ้ย mission complete complete อยู่ ชนะอยู่ชนะปะเนี่ย
อ่า
เราชนะด้วยคือการตีฝ่ายตรงข้ามตายหมดก็คือชนะถูกป่ะไม่ใช่ดันป้อม
ชิ้นส่วน <laughs> มันชนะที่แต้ม ต้องใช้ร้อยเศษครับ
เห็นว่าเห็นไหมแปลว่าการที่เราไปยืนตีหน้าป้อมเขาอะถูกต้องแล้วได้ตั้งสี่ร้อย
<laughs> นาลิงเขาอยากให้แกไปดูช่องแชทมากเลย <laughs>
ทำไมอะ
คำก็ด่าลิงสองคำก็ด่าลิง ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ